ยามค่ำคืนในวัดป่าเก่าแก่ที่เงียบสงัดนั้น มักมีเสียงลมพัดผ่านต้นไทรต้นโพอย่างแผ่วเบา ไฟดวงเล็กๆตามแนวทางเดินเริ่มดับลงทีละดวง เมื่อเลยเวลาเข้านอน เงาไม้โยกไหวไปตามแสงจันทร์ ที่ส่องทะลุผ่านใบไม้ลงมากระทบพื้นดินแห้งกรัง ขณะที่บริเวณศาลาวัดหลังใหญ่ ซึ่งใช้สำหรับทำวัดเช้าเย็น และเก็บของต่างๆนั้น กลับยังคงเปิดไฟดวงเล็กเพียงดวงเดียว ส่องสลัวเงียบเหงา ภายในศาลาไม่มีใครอยู่แล้ว นอกจากเสียงแมลงกลางคืน และเสียงลมตีหลังคาดังอืออึง เณรแก้ว เด็กวัดวัยสิบเจ็ดปีผู้เพิ่งบวชเณรไม่นาน กำลังจะเข้านอนในกุฏิไม้หลังเล็กใกล้ศาลา เขาเดินผ่านลานวัดเงียบๆ มือถือไฟฉายส่องทางเมื่อเห็นว่าทางมืดกว่าปกติ เสียงฝีเท้าเบาๆ จากรองเท้าแตะที่ใส่เดินบนพื้นปูนแห้ง ส่งเสียงตับแปะเป็นจังหวะ ขณะเดินผ่านหน้าศาลา เณรแก้วก็รู้สึกขนลุกว่า โดยไม่มีเหตุผล ทันใดนั้นเองเสียงก๊อกแก๊กเบา